สวัสดีครับทุกคน พอดีว่า ช่วงนี้เอ่อมีคำถามเข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็มีคำถามหนึ่งที่เป็นคำความเชื่อผิดๆนะครับ ซึ่งผมอยากจะมา ปรับวิธีคิด ปรับ มุมมองนะครับ ให้กับน้องๆนะครับ ที่ กำลังเล่นบาสเกตบอลนะครับ แล้วก็มีเป้าหมายที่จะไปให้ถึง ลีกอาชีพ หรือว่าไปถึงระดับทีมชาตินะครับ คำถามก็จะมีมาเยอะประมาณว่า อยากจะเล่นลีกเงี้ยอยากจะเล่น ที บี แอล อะไรเงี้ย สูงไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ มีโอกาสไหมนะครับ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าๆมีโอกาสติดทีมชาติไหมนะครับ คือประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ความสูงนะครับ บาสเกตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาของอ่าถ้าเราตัวสูงมันได้เปรียบจริงนะครับแต่มันไม่ได้มีข้อจำกัดว่าคนเตี้ยเล่นไม่ได้คนเตี้ยทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะวิธีคิดของเราต้องเปลี่ยนนะครับใครที่ตัวเล็กเนี่ยสูงไม่ถึงร้อย ร้อยแปดเงี้ยหรือสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยหกก็ตามแต่หนึ่งร้อยหกสิบเงี้ย คุณทำยังไงคุณก็ไม่สูงอ่ะด้วย เวรกรรมที่คุณทำมานี่หรอปะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่า มากรรมพันธุ์ของคุณนะครับ มันทำให้คุณเนี่ยตัวสูงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องไปโฟกัสที่สิ่งที่คุณมี นะครับนั่นคือ ฝีมือนะครับบาสเกตบอลเนี่ยเขาไม่ได้วัดกันที่ส่วนสูงอย่างเดียวนะครับ ประเด็นก็คือถึงคุณจะเตี้ยแต่คุณเก่งโคตรๆอ่ะคุณก็มีโอกาส ที่คุณจะ เล่นลีกอาชีพติดทีมชาตินะครับ มันไม่ได้วัดกันที่ส่วนสูงนะครับคนสูงเยอะแยะที่เล่นบาสไม่เก่งนะครับแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะไปถึงระดับสูงสุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราตัวไม่สูงนะครับสิ่งที่เราควรจะโฟกัสก็คืออะไร ความ คล่องแคล่วว่องไว ความแม่นยำ court vision นะครับ อะไรก็ตามอ่ะที่ทำให้เราเก่งขึ้นอ่ะ ทำให้เราแบบ เวลาที่คุณลงสนามเนี่ยโค้ชจะใช้คุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโฟกัสว่าคุณไม่สูงพอเนี่ย คุณก็จะหาแต่วิธีที่จะทำไงให้ตัวเองสูง ซึ่งมันเป็นเรื่องยาก มันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้มันทำได้แหละแต่มันยากนะครับเพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่า เราจะเป็นแบบพี่เบนหรือเปล่านะครับเบนบุญชัยที่บอกว่าปีเดียวสูงขึ้นสิบเซน นะครับคนนั้นเขา อาจจะเป็นกรณีพิเศษเราอาจจะไม่สามารถที่จะสูงได้แบบเขา แต่สิ่งที่เราทำได้คืออะไร ชูตวันละพัน วิ่งวันละชั่วโมง เลย์อัพวันละวันละพัน เนี่ยคือสิ่งที่เราทำได้ นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะจงโฟกัสให้ถูกที่นะครับ ถ้าคุณอยากเล่นลีก ที บี แอล คุณอยากติดเยาวชนทีมชาติหรือคุณอยากไปติดสโมสรเนี่ย อย่าไปมองที่ส่วนสูง อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราเตี้ย เราเตี้ยแม่งเขาไม่เอาหรอกนะครับ คุณเคยเห็นไหมพวกจี๊ดจี๊ดเลยอะตัวเล็กๆเนี่ยแม่งโหแล้วพวกตัวสูงๆแม่งปวดกระบาลเอาไม่อยู่อะ เนี่ยคุณโชว์ให้เขาเห็นแบบนั้นอะเวลาแข่งอะ แม่งแบบโอ้โหไอ้นี่มันเก่งจังวะ เนี่ยตัวแค่นี้มึงเก่งจังวะเนี่ย พอเขาคิดได้แบบเนี้ยพอโค้ชเขาเห็นน่ะหมายถึงว่าแบบสมมติว่าคุณอยู่ทีมไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เก่งอะแต่คุณเก่งอะแล้วคุณไปวัดกับทีมใหญ่ๆอย่างเงี้ยแบบไอ้นี่มันเก่งจังวะ แม่งตัวแค่นี้แม่งทำได้ไงวะ เนี่ย พอคุณพอพอคนที่มองคุณเขาคิดอย่างเงี้ย โอกาสมันจะเริ่มมานะครับเฮ้ยเอามันมาร่วมทีมไหมเอาเอามันมาอยู่กับเราไหม เนี่ยสมมติสมมติคุณเจอทีมใหญ่ๆนะแล้วคุณฉายแสงออกมาคุณแสดงผลงานออกมาใช่ปะ พอคุณ ทำผลงานออกมาได้ดีครับนั่นแหละเขาสตาร์ของทีมใหญ่ๆเขาจะเริ่มคุยกันว่าเฮ้ยเอามันมาไหม เอาน้องไปคุยกับเด็กคนนี้ไหมว่าเออมาอยู่มาอยู่โรงเรียนเราไหม อ่าเนี่ยนี่คือสิ่งที่คุณต้องมองจะต้องฝึกนะครับ ความสูงเนี่ย มันแข่งกันไม่ได้มันฝึกกันไม่ได้ นะครับถ้าคุณสูงคุณได้เปรียบคุณมีโอกาสมากกว่าแต่ถ้าคุณเตี้ยคุณไม่สูง มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่มีโอกาส นะถ้าคุณเก่ง เพราะฉะนั้นผมย้ำอีกล้านรอบเลยนะครับ คนควรไปโฟกัสที่ ทักษะบาสเกตบอลไม่ใช่ส่วนสูงนะครับ ถ้าคุณไม่สูงคุณก็ต้องไปเพิ่มเพิ่มตรงอื่นนะครับแต่ถ้าคุณสูงอยู่แล้วแล้วคุณก็เพิ่มทักษะบาสเกตบอลเข้าไปมันก็ยิ่งจะเพิ่มโอกาสให้คุณได้อีก นะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อผิดๆว่า สูงไม่ถึงเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเออมันมีเคสหนึ่งคือ ถ้า บางทีอ่ะเวลาเขาเปิดคัดใช่ไหมเขาเปิดคัดกีฬาเปิดทุนโรงเรียนอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่ารับสมัครนักอ่านักกีฬาที่มีส่วนสูงตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ย ผมคิดว่ามันมีข้อยกเว้นถ้าคุณแม่งเก่งสัสๆเก่งโคตรๆเนี่ย ต่อให้คุณสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเขาก็เอา คุณนึกออกไหมล่ะ ทุกอย่างมันมีข้อยกเว้นเสมอนะครับอยู่ที่คุณน่ะ จะสร้างความแตกต่างให้ตัวเองได้ไหม ทำให้ข้อจำกัดตรงนั้นน่ะมันหายไปไหม นะครับไม่ใช่มองว่าเอ้ยเฮ้ยมาโรงเรียนนี้เปิดคัดหรือว่าทุนมหาลัยนี้เปิดปุ๊บพอเขาเขาเขียนไว้ว่า จำกัดขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยแปดสิบเซนว้ากูสูงไม่ถึงอด นี่คือคุณยอมไง คุณยอมแพ้แล้วไง ถูกไหมแต่ในทางกลับกันไอ้เหี้ยแม่งก็กูสูงไม่ถึงอะแต่แล้วไงวะ ก็กูเก่งกูเออ ลองดูนะครับ อย่าเพิ่งไปตัดโอกาสตัวเองนะครับ สมมุติว่าไปถึงแล้วเขาบอกอ่ะสูงไม่ถึงไม่ผ่านเอาออกไปโอเคก็ตามกฎเขาไม่เป็นไรเราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองในสนามอื่นในเวทีอื่นเพื่อที่เขาจะได้เห็นแล้วดึงเราเข้ากลับไปในทีม แบบนี้นะครับอย่ามาโวยวายว่าตัวไม่สูงแล้วเขาไม่เอานะครับ จริงๆแล้วมันเป็น วิธีคิดแบบคนขี้แพ้นะครับถ้าคุณเป็นนักสู้จริงนะครับคุณเป็นนักสู้จริงๆเนี่ย คุณจะไม่ยอมคุณจะหาวิธียังไงก็ได้ให้คุณไปต่อนะครับผมไม่รู้หรอกว่าวิธีนั้นนะมันจะเป็นยังไงนะครับมันไม่มีใครบอกได้นะครับแต่ว่ามันมีทางของมันอยู่นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนตำบลใดของประเทศนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ยิ่งง่ายนะครับแม่งมี ไลฟ์สดตลอดเวลามันมีแข่งบาสอะ เวลาบาสงานวัดบาสงานต่างจังหวัดเนี่ยโอ้โหไลฟ์สดกระจายนะครับคลิปเคิร์ฟลง YouTube กันกระจุยกระจายนะครับใครๆก็เห็นนะครับว่าคุณอะฝีมือแค่ไหนนะครับเวลาแข่งอะคุณทำได้เปล่า ถูกไหมพอคุณทำไม่ได้ไม่มีใครเอาไม่มีใครสนใจคุณหรอกนะครับแต่ถ้าคุณตัวเล็กจี๊ดๆเลยนะครับยิงโคตรแม่นเลยข้ามก็ได้จ่ายก็ดีโอ้โหอย่างนี้น่าพิจารณา นะครับฝากเอาไว้สำหรับคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ย มีจุดด้อยเรื่องความสูงนะครับ ให้เปลี่ยนวิธีคิดซะนะครับ ให้ไปมองที่การฝึกเพิ่มทักษะของเรา ให้มันดีขึ้นทุกวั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 นนะครับ แล้ว สิ่งดีๆจะตามมานะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับ